ยี่สิบต้นนะครับนี่ในราคา สามแสนห้านะครับสามแสนห้า คือส่งให้ทั่วไทยเลยนะครับส่งให้ทั่วไทย แต่ว่าถ้ามารับเองนะครับก็เหลือแค่ สามแสน สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ บ้านห้วยยางนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือสวนแมกไม้บอนไซสาขาสองนะครับโอ้โหต้องบอกว่าที่ขอนแก่นนี้ว่าเยอะแล้วนะครับที่นี่คือโคตรเยอะ <laughs> แล้วก็มีแต่ไม้แบบเกรดประกวดทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหเสียเสือซุ่มของจริงนะครับป๋าสำราญ นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับมันมีบอนไซสวยๆไซส์ใหญ่นะครับวันนี้ผมจะพาไปดูนะครับเนื่องจาก พื้นที่คับแคบตอนนี้ต้องการพื้นที่นะครับก็เลยจะ ยกยก ยกสวนไทรจีนนะครับเอาต้นเป็นไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ก็ เปิดไว้สามแสนห้านะครับแต่ว่า ส่งให้ถึงบ้านนะครับสามแสน สามแสนห้าคือส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ ส่งให้ทั่วไทยแต่ว่าถ้ามาเอาเองนะครับเหลือสามแสนนะครับมาดูครับว่า สามแสนได้อะไรบ้างนะครับมาดู นี่ครับเป็นไทรจีนนะครับเส้นอย่างนี้นะครับสูงกว่าผมอีก นี่มาดูนี่ต้นที่สอง ต้นที่สอง นี่ครับ เอาดินใส่แค่นี้มันอยู่ได้เหรอพี่เดือน
อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้สบายเลย
มันทนใช่ไหมไทรจีน
ไทรจีนเลี้ยงง่าย ทนค่ะ
เลี้ยงง่ายมือใหม่เอาไปอย่างนี้ก็ดูได้เลย
สบายเลยใช่ค่ะ
สบายเลย คือไม่ต้องมีความรู้มากก็ดูแลได้
ดูแลได้ค่ะ
อ๋อมันทนใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โหต้นนี้ต้นใหญ่เหมือนกันนะ ต้นนี้ก็เป็นแนวซูโม่นะครับ ก็สวยนี่ต้นที่สามนะต้นที่สาม ก็ผมว่าคุ้มนะคุ้มมากเลยเพราะว่า บางทีก็อย่างต้นอย่างนี้ถ้าขายแยกก็หลายหมื่นนะ สามหมื่นสี่หมื่นได้นะ เหมารวมนะครับคือแบบเหมาก็เลย ตกต้นละหมื่นกว่าบาท <laughs> ตกต้นละหมื่นนิดๆนี่ครับโอ้ต้นนี้ดู โคน ดูครับมาดูรากเขา โอ้ต้นใหญ่มากอันนี้หน้าไม้อยู่ฝั่งนี้นะครับ สวยมากดูรากเขาครับเนี่ย เอาไปตั้งโชว์นี้โอ้โหแบบไม่ต้องอายใครเลยครับนี่ บอนไซไซส์นี้แล้วขายแยกไหมพี่เดือน
ขายแยกค่ะ แต่จะ
ประมาณ
ราคาก็แต่
แล้วแต่ต้น
ต้น แล้วแต่ต้นด้วยค่ะ
อ๋อนี่ครับ
สองหมื่นห้าสามหมื่น
อืม
แล้วแต่ต้นบางต้นก็หมื่นห้าก็มี
ถ้าถ้าขายแยกก็ ถ้าขายแยกก็สองหมื่นอัพนะครับถ้าขายแยกก็สองหมื่นอัพนี่ครับ แต่ว่าถ้าถ้าเหมาก็ตกต้นละหมื่นนิดๆเองนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่เหมาคุ้มกว่านะครับ หรือพ่อค้าแม่ขายนะครับที่อยากได้ไป อยากได้ไปต่อเอาไปต่อ ผมว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ เนี่ยถ้าเหมาก็ตกต้นหมื่นหมื่นกว่าบาทไปขายแยกนะต้นละสองหมื่นโอ้กำไรเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ โหดมาก นี่ครับต้นใหญ่นะครับใหญ่มากเลย โอ้นี่ นี่ครับมาดูอันนี้ต้นที่ห้านะครับ นี่ครับต้นนี้ ต้นนี้ก็ใหญ่นะ ชอบฐานเขาครับฐานรากเขาแบบ นี่ต้นเขาอยู่ข้างบนนิดเดียวนะตรงนี้คือรากนะนี่ที่เอามาโชว์ โอ้ไทรจีน แต่ก่อนนี้ราคาสูงมากนะครับ เดี๋ยวนี้ ถือว่าราคาจับต้องได้เลยอ่ะ อืม นี่ครับ อันนี้ต้นที่ต้นที่หกนะครับ ต้นที่หก นี่ครับอันนี้ต้นที่เจ็ดนะครับนี่ต้นที่เจ็ดโอ้โห ต้นนี้ก็ สวยเหมือนกันไซส์พอๆกันนะครับไซส์จะไล่เลี่ยกันไม่ต่างกันมากมาดูอีกต้นนี้ต้นนี้เป็นแบบ ทรงออกแนวบัณฑิตหน่อยครับสูงๆโอ้โห แต่ก็ลีลาดีเหมือนกันนะครับลำต้น ต้นไม้พวกนี้อายุมันเยอะอยู่แล้วครับพี่เดือน
เยอะค่ะ
ไทรจีน เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายครับมีโรคภัยอะไรไหมครับส่วนมาก
ส่วนมากจะไม่มีนะคะ
จะไม่ค่อยมีใช่ไหม
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายมาก
นี่โอ้โหต้นนี้เอาลงดินไว้เหรอครับพี่เดือนหรือว่าอะไรนี่
อ่า ตั้งบนดินเฉยๆค่ะ
อ๋อตั้งโอ้อันต้นนี้ก่อหิน อ๋อตั้งบนดินไว้
ใช่ค่ะ
นี่ครับ โอ้ต้นนี้ก็ใหญ่นะ อันนี้ก็เกาะหินนะครับเป็นแนวเกาะหิน นี่ครับ ต้นใหญ่ทีเดียว อันนี้ต้นที่ต้นที่เก้าแล้วนะครับต้นที่เก้า ต้นนี้ก็ต้นที่สิบนะครับต้นที่สิบครับต้นนี้จะเป็นแนวกลุ่มกอนะครับแนวกลุ่มกอโอ้โห ต้นนี้ก็อยู่ในกระถางแล้วแต่ว่าวางไว้บนดินเฉยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ฟูฟ่องเลยสวยงาม นี่ครับนี่ตัดกระชับทรงก็ ดูได้แล้วครับ นี่ นี่อีกต้นหนึ่งอันนี้ก็อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับพี่เดือน
ใช่ค่ะ
นี่ก็ใช่นะครับ
ต้นที่สิบเอ็ด
ต้นที่สิบเอ็ดนะ โอ้ นี่ก็เป็น ต้นนี้ก็ ไปจัดทรงอีกนิดหน่อยก็สวยนะครับอีกนิดก็สวย โอเคโซนนี้ก็ โซนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะครับข้างหลังมีอีกประมาณเก้าต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันคือโซนข้างหลังก็เป็นไทรจีนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็อยู่ในชุดเหมาสามแสนนะครับเหมาสามแสนห้านะ นี่ครับ ต้นนี้ก็โอ้โหก็สวยนะ เนี่ย เอามาไว้ ด้านหลังนะครับมัน ใครมีพื้นที่ก็เหมาะมากนะครับเหมาะมาก เพราะต้นหนึ่งก็โอ้โห ต้นนี้ สีต้องสี่คนนะถึงจะยกขึ้น ไซส์ใหญ่นะครับเป็นไซส์ใหญ่ นี่ครับ ก็เป็นของแมกไม้บอนไซนะครับใครสนใจผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ โทรติดต่อได้นะครับ ไซส์ใหญ่อันนี้ก็ต้นที่สิบสอง สิบสามนี่ครับสิบสามต้นแล้วนะ สิบสามต้นแล้ว อืมมีแต่มันไซส์เดียวกันหมดคล้ายๆกันหมดนะพี่เดือน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับเป็นไทรจีนทรงต้น
ขนาด ขนาดพอๆกันเลย
อืมดีโอ้โห ถ้าขายแยกนี้ ขายแยกโอ้หน้าไม้อยู่ฝั่งนี้นี่ครับหน้าไม้ฝั่งนี้นะขายถ้าขายแยกนะ ถ้าขายแยกต้นนี้ก็น่าจะ ได้ น่าจะสองหมื่นอัพได้นะผมว่า นี่ครับต้นนี้มันใหญ่อะเป็นต้นที่สิบห้านะครับต้นที่สิบห้า
คุ้มมาก
ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับใหญ่โคนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับต้นนี้สิบหก โอ้ก็ไซส์เดียวกันหมดนะครับไซส์เดียวกันหมดสิบหกต้นนี้สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดโอ้ต้นนี้สวย ต้นนี้สวยนะครับไทรจีนมีลูกแล้วครับติดลูกแล้วด้วย สิบเจ็ด ต้นนี้ก็ใหญ่นะครับสูงมาก ใหญ่ๆเลย โอ้นี่ครับใคร อยากได้ไป ไปต่อหรือเก็บสะสมนะครับก็ได้นะครับไทรจีน บอนไซไทรจีนนะครับ แต่ก่อนนี้โอ้โหต้องบอกว่า ราคานี้สูงมากนะครับ ตอนนี้ก็จับต้องได้แล้วนี่มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้สวยมาก โอ้โหต้นนี้สวยมากเลย อืม ก็รวมทั้งหมดยี่สิบต้นนะครับไทรจีนราคา สามแสนห้านะครับสามแสนห้า คือส่งให้ทั่วไทยเลยนะครับส่งให้ทั่วไทย แต่ว่าถ้ามารับเองนะครับก็เหลือแค่ สามแสน ส่วนตัวผมก็มองว่าคุ้มมากนะครับคุ้มมากโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับก็ลองโทรมาดูโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ